I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
If you try, you just might get a little bit of trouble. Knife right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. Knife right in your side. You will never see me
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to
สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับนี่วันนี้วันพิเศษนะครับ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็ใครที่เกิดวันนี้ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะครับ แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างแฮปปี้มีความสุขกันทั่วหน้าในวันพิเศษนี้ 29 กุมภาพันธ์นะครับ 4 ปีมีครั้งกว่าจะมาถึงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Hilux Revo D PreRunner Double Cab 4 ประตู2คูณ4ขับ 2 ยกสูง 2.4 Mid เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีเทาคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 96,000 บาทนะครับ 96,000 บาท ถือว่าราคาก็พอใช้ได้น่าเล่นอยู่นะครับนี่แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปของ Toyota Hilux Revo D PreRunner นะครับนี่รองมาจากรุ่น High นะครับนี่แต่ก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าน่าใช้เหมือนกัน แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้ ทั้งการใช้งานในเมือง การใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานส่วนตัว การใช้งานเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว เที่ยวต่างจังหวัด ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเที่ยวเชียงใหม่ก็ได้เที่ยวกรุงเทพก็ได้ หรือจะเอาไปใช้งานบรรทุกขนของที่จะเตรียมไปขายตามถนนคนเดินต่างๆ หรือตลาดนัดต่างๆ อย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถกระบะ 4 ประตู เกรดกลางนี่ออปชั่น ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ขนได้ทั้งของ ขนได้ทั้งของขายแล้วก็ขนได้ทั้งคน รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ยิ่งสีเทาเป็นสีที่สวยงามสุดๆเลยทีเดียวนะครับนี่สีเทามาเจอกับหน้ามินิร็อกโคแบบนี้ถือว่าสวยดุดันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam LED นะครับ ตรงนี้ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED พร้อมการออกแบบหูแก้วตรงนี้นี่ทำให้สะท้อนแสงได้ดีเพื่อความปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางนะครับ แล้วก็การตกแต่งแถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีโครเมียมนะครับ โลโก้ Hilux ปั๊มอยู่ด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่มินิร็อกโคเลยนะครับนี่เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ สีเทาดำพร้อมกับการตกแต่งแถบด้านในก็จะเป็นแถบสีโครเมียมนะครับโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะครับแต่น่าเสียดายไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงรถก็จะเป็นแถบสีเทาดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย แล้วก็กันชนหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ สีเดียวกับตัวรถแบบทะแยงมุมประมาณนี้นี่ทะแยงมุม พร้อมกับ front bumper guard แบบเนี้ยที่เป็นสีเทาแบบเงาเงาสวยงามนะครับ แล้วก็เบ้าตรงนี้นี่เพื่อรองรับกับกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้านะครับนี่หน้าตาแบบนี้ถือว่าหล่อดุดันเท่เร้าใจใครก็มองเลยทีเดียวนะครับนี่หน้าตาแบบนี้ทุกคนชื่นชอบกันเยอะ แล้วก็ให้การยอมรับดีมากเลยนะครับ กันชนหน้าในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอีก 2 จุดนะครับ ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้หรือว่าไฟ fog lamp นะครับ จะเป็นแบบ LED นะครับสำหรับรุ่นนี้ LED ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ด้านนอกเป็นสีเทา สีเทาแบบเงาเงาส่วนด้านในก็จะเป็นสีเทาดำแบบด้านๆนะครับ ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ดีไซน์สวยงามนะครับ ด้วยโทนสีเทาดำแบบนี้เลย สีเทาดำแบบ ด้านๆอย่างเงี้ยนี่ แล้วก็เบ้าตรงนี้เป็นสีเทาแบบเงาๆนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่สี two-tone ปัดเงาขนาด 18 นิ้วนะครับ พร้อมยาง 265/60 R18 ของ Michelin Primacy SUV นะครับนี่ล้อลายนี้ถือว่าสวยงามสวยงามสุดๆ ไปเลยหรูหราดีนะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน พร้อมคาลิเปอร์ด้วย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่เพื่อรองรับการบรรทุกนะครับนี่ หน้าดิสเบรกส่วนด้านหลังก็ดรัมเบรกนะครับนี่ แผ่นบังโคลงก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้เลย ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเหมือนกันนะครับ โลโก้ Hilux แบบโครเมียมนะครับติดอยู่ที่บานประตูทั้งสองบานเลย แล้วก็ มือจับไม่ใช่สิ ตัวกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ ไฟเลี้ยวสีรมดำแบบ LED นะครับ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ กระจกบานหน้านะครับเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงใบปัดน้ำฝนก็ยกได้แบบนี้เลยเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับ เสาอากาศในรุ่นนี้ก็เหมือนกับ Revo ทุกรุ่นเลยเป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับ ด้านข้างก็จะมาพร้อมมือจับเปิดประตูรถด้านนอกที่เป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานเลย เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่าง ก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันเลยนะครับ ด้านข้างก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะนี่สวยงาม ดูลงตัวและมีเสน่ห์เลยทีเดียวนะครับนี่ สีเทาแบบนี้ใครๆก็ชอบนะครับ แล้วก็มิติภายนอกนะครับ ยาว 5,325 มิลลิเมตรกว้าง 1,900 มิลลิเมตรนะครับ และสูง 1,815 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวช่วงล้อนะครับ 3,085 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้ออยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระยะต่ำสุดจากพื้นหรือว่า ground clearance นั้น 217 มิลลิเมตรนะครับ ถูกต้องแล้ว 217 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มิติกระบะนะครับ ด้านหลังเลย ยาว 1,555 มิลลิเมตร กว้าง 1,540 มิลลิเมตร และสูง 480 มิลลิเมตร ยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนหน้าเป็นมินิร็อกโคก็ตามนะครับ นี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลย คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็ดูสวยดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างหลังเลย นี่ช่วงล่างหลังเป็นแหนบซ้อน 3 แผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูที่หลังเลยนะครับนี่แผ่นบังโคลนหลังนะครับ สติกเกอร์สัญลักษณ์ Prerunner ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย Prerunner ขับ 2 ยกสูง พร้อมกับสัญลักษณ์ Super Flex Suspension ด้วยนะครับ Super Flex Suspension อาจจะพี่นุพาไปดูทีเดียวจบเลยนะครับนี่ Super Flex Suspension จาก Toyota Hilux Revo D PreRunner นะครับช่วงล่างใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลเกาะถนนได้ดี ขับขี่นุ่มสบายเก็บอาการได้ดี แล้วก็รองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับ นุ่มสบายหนึ่งมั่นใจทุกเส้นทาง ดุจรถยนต์นั่ง SUV ระดับหรูเลยทีเดียวนะครับ โดยจะมีการปรับปรุง 2 ประการดังนี้นะครับ ประการแรกปรับจูนโช้คอัพใหม่ ให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โช้คอัพจะเป็นแบบ twin tube ทุกรุ่นเลย ประการที่ 2 แหนบแผ่นลดจำนวนจากเดิม 5 แผ่นเหลือ 3 แผ่นนะครับแหนบ 3 แผ่นนะนี่มีความยืดหยุ่นสูงผลิตจากวัสดุ High Tensile Steel ที่มีน้ำหนักเบา และแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ในการทำแหนบกันสะเทือนเพื่อทำให้ระบบช่วงล่าง มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นเกาะถนนได้ดีขับขี่นุ่มสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ยังคงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ ยางอะไหล่ก็เป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 18 นิ้วพร้อมยาง 265/60 R18 ของ Michelin Primacy SUV นะครับนี่และนี่ก็คือ Super Flex Suspension นะครับ Super Flex Suspension นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะครับนี่ช่วงล่างใหม่ นุ่มแน่นหนึบเกาะถนนได้ดี ทุกท่านก็มาทดลองขับด้วยตัวคุณเองกันได้นะครับนี่ นี่ Prerunner นะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยฝั่งนี้เป็นรูปทรงเลข 3 นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเดี๋ยวพี่นกพาไปดูเลยนี่ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นรูปทรงตัว E นะครับนี่ดูสวยงามและสะดุดตาผู้พบเห็นแล้วก็สว่างชัดเจนดีนะครับนี่ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรก ไฟถอยนะครับ ไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็นแบบ LED ทั้งหมด ส่วนไฟเลี้ยวที่เป็นสีส้มอำพันยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ โลโก้ Hilux ปั๊มอยู่ด้านข้างนี้นะครับ กระจกบานหลังก็มีไลท์ฝ้ากระจกหลังมาให้นะครับ แล้วก็พื้นที่กระบะท้ายก็ประมาณนี้เลย ด้วยความที่เป็นรถ 4 ประตูนะครับ พื้นปูกระบะก็สามารถขอเซลล์ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับนี่แต่ก็ สามารถรองรับบรรทุกของได้ดีเหมือนกันนะครับ โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมติดอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนี่เลย แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังจากโรงงานถอยจอดมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่น่าเสียดายยังไม่มีกล้องรอบคันแต่อย่างใดนะครับนี่ ฝาท้ายก็เปิดได้ง่ายสบายๆนะ แต่ว่าจะหนักไปหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ใส่เหล็กช่วยผ่อนแรงในการยกเปิดปิดฝาท้ายเหมือนรุ่น Rocco แต่อย่างใด แต่ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็นแบบ LED นะนี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โลโก้ Hilux แบบโครเมียมจะอยู่ที่ฝาท้ายกระบะพร้อมกับโลโก้ Hilux Revo แบบโครเมียมสลับกับสีแดงเสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้ Toyota Hilux Revo ได้ดีเลยทีเดียวครับ ตัวกันชนท้ายในรุ่นนี้ก็เหมือนกับ Rocco ปี 2021 หรือปี 2564 เลยนะครับนี่เป็นกันชนท้าย สีเทาตัดกับสีดำด้านนี่ตรงเหล็กเนี่ยเป็นสีเทาแบบเงาๆนะส่วนด้านบนก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับนี่ขึ้นได้2 step ให้ก้าวขึ้นลงมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียว มุมกันชนตรงนี้ก็นี่เหมือนของ ปี 21 หรือปี 64 เลยประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น High มันก็จะสูงไปหน่อยเพราะมี ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ RCTA นะครับ แต่ว่านี่รุ่น Mid ยังไม่มีนะครับ กันชนท้ายในรุ่น Mid ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก 4 จุดด้วยนะครับนี่เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการถอยจอดเลยทีเดียวนะครับ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับนี่สวยดูดีเลย สวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นกลางอย่างรุ่น Mid ก็เถอะนะครับ แต่ให้มาแบบจัดเต็มเลยสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่ง พร้อมระบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้า ถุงลมนิรภัย SRS 3 ตำแหน่งนะครับ คู่หน้า 2 ตำแหน่ง เข่าคนขับ 1 ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC กล้องมองหลังเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดรอบคันหรือ Park Sensor นะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับนี่ โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก ไม่ใช่สิ โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดประมาณ 6.4 เมตรนะครับนี่ ระบบความปลอดภัยถือว่าจัดมาแบบเน้นๆเลยทีเดียวสำหรับรุ่นเกรด Mid นะครับ จึงไม่แปลกใจที่รุ่นนี้ขายดีแล้วก็เห็นกันบนท้องถนนบ่อยๆนะสำหรับรุ่นเกรด Mid นะครับนี่ ใครๆก็อยากได้รุ่นนี้นะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป นี่ภายในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย บรรยากาศดีมากๆเลยตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo D PreRunner เลยทีเดียวนะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินนะครับนี่ แล้วก็แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นยูริเทนสีดำแบบนี้เลยป๊อกแป๊กแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่ง แถบสีเงินที่อยู่ตรงนี้นะครับมือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็น สีโครเมียมทั้ง 4 บานเลย แล้วก็มีที่ล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ ที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเงินนะครับ กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าระบบออโต้และการหนีบ Jam Protection จะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ช่องวางหนังสือวางขวดน้ำวางโบรชัวร์ก็ได้นะครับลำโพงในรุ่นนี้มี 4 ตำแหน่งนะครับสำหรับลำโพงนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้ สีดำโดยได้ด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้ด้วยนี่นั่งสบายโอบกระชับได้ดี แล้วก็สามารถติดตั้งแอร์ lumbar ของ Toyota ได้เพื่อให้หลังของเรานั้น นั่งสบายผ่อนคลายไม่ปวดหลังนะครับ การปรับเบาะนะครับฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับ manual เลื่อนเอนได้นะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยงามโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo D PreRunner เลยทีเดียวนะครับมีคอนโซลด้านหน้า สวยจริงๆนะครับโตโยต้าออกแบบดีมากๆเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนัง สีดำเดินด้ายด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ปรับระดับได้ 4 ทิศทาง มาพร้อมระบบผ่อนแรง VFC หรือ Variable Flow Control นะครับทำให้น้ำหนักพวงมาลัยเบาลงแปรผันตามความเร็ว ลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ แล้วก็ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียว โลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมพร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน แล้วก็ด้านซ้ายเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง รับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธนะ ส่วนด้านขวาก็เป็นเรียกดูข้อมูลจากหน้าจอ MID นะครับ กุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทพร้อมไฟแสดงตำแหน่งกุญแจตรงนี้เลยนะครับนี่ตัวกุญแจในรุ่นนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมท jackknife key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เลยนะครับนี่ ก็จะเร่งรีบไปหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะต่อเลย ขอถอนหายใจก่อน <laughs> ช่องแอร์นะครับทั้งฝั่งผู้ขับขี่ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีเงิน แล้วก็ช่องแอร์อีกฝั่งหนึ่งที่คอนโซลด้านหน้าตรงนี้เลยสองคู่หน้าตรงนี้พร้อมปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนาฬิกาที่ปรับตั้งนาฬิกาแล้วก็ตัวปรับทิศทางของแอร์ด้วยนะครับ ทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า ครบครันเลยทีเดียวนะครับนี่สุดยอดไปเลย แล้วก็ตัว P เป็นปุ่ม Park Sensor หรือเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด 6 จุดรอบคันนะครับนี่สามารถกดเปิดปิดใช้งานได้เลย แต่ถ้าเปิดตลอดเวลาจะดีเหมือนกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ เปิดฝากระโปรงรถ เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับ ตามสไตล์รุ่น Mid นะครับ ถ้าเป็นรุ่น High ก็จะมี 8 ตำแหน่งเนาะแต่นี้รุ่น Mid มือจับขึ้นรถจะมีทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับ แต่ก็ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลยเดี๋ยวพี่เล็กขึ้นก่อน โอ้วันนี้ร้อนมากๆเลย ใกล้จะถึงเดือนมีนาคมแล้วนะครับ <laughs> ต่อกันเลยนะครับ มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบออปติตรอนดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาเป็นมาตรวัดกิโลเมตร แล้วก็อัตรามาตรวัดความเร็วกิโลเมตรแล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID แบบจอดิจิตอลดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัด แล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่จอนี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับจอ MID ในรุ่นนี้รุ่น Entry ก็มีเหมือนกันนะครับ วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้ายังไม่มีอะไรเนาะเป็นยูริเทนสีดำยังไม่ได้เป็น soft touch แต่อย่างใดนะครับ การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าเป็นแถบสีเงิน ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ ช่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิด ก็สามารถเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลาย มี cool box ด้วยนี่ cool box เป็นเรื่องของอุณหภูมิเก็บความเย็นของเครื่องดื่มอย่างนม น้ำผลไม้โค้กเป๊ปซี่ แฟนต้าสไปซ์อะไรก็ได้ประมาณนี้ เย็นสบายตลอดทุกการเดินทางเลยทีเดียว มี cool box พกเครื่องดื่มหรือนมหรือน้ำผลไม้ไปด้วยสะดวกสบายเลย ดื่มอย่างสดชื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็ แต่ก็เก็บของได้เหมือนกันนะครับนี่ ช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดและกุญแจล็อกก็สามารถเก็บของได้เก็บหนังสือเอกสารแล้วก็คู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย ถ้าจะเปิดปิดถุงลมนิรภัยฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ไปเปิดปิดตรงที่ ริมซ้ายของตัวคอนโซลหน้านะครับ ด้านนู้นเลยนะครับนี่ แต่ต้องเปิดประตูไว้ก่อนนะครับ แถบตรงนี้ก็เป็นแถบสีดำเงานะครับนี่ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ แล้วก็มีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นเลยนะครับนี่ เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางเลยทีเดียว ปุ่มควบคุมหน้าจอต่างๆ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้จูนค้นหาคลื่นวิทยุ หาประมาณนี้แล้วก็ เร่งเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้ หรือจะกดที่ตัวพวงมาลัยก็ได้นะครับ แอร์ในรุ่นนี้ยังคงเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดาเหมือนเดิมนะครับนี่แอร์แบบมือหมุนธรรมดา แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายเหมือนกันนะครับ ทั้งปรับทิศทางลม ไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลัง ระดับความแรงของพัดลม ระดับน้ำยาแอร์ เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับนี่ ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มา 2 ช่องตรงนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ช่องเสียบ USB ก็มีแค่ตรงนี้ช่องเดียว แต่ว่าฝาปิดนั้นเขาปรับปรุงใหม่แล้ว เปิดให้เปิดได้ง่ายสบายๆนะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้เลยนี่ช่องเสียบ USB 1 ช่องนะครับนี่ ฝาปิดก็เปิดปิดง่ายสบายๆนะครับ แต่ก็สามารถติดตั้งตรงนี้เพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับ ทาง Toyota เขาก็มีอุปกรณ์แท้จากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ช่องวางโทรศัพท์มือถือ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนี่มีเหมือนกันเลย ระบบควบคุมการทรงตัว VSC แล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับ กดเปิดปิดได้นะครับ แต่กดเปิดตลอดเวลาจะดีมากๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนยังคงเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เป็นออโต้ตัดแสงอัตโนมัติแต่อย่างใดยังเป็น manual อยู่นะครับนี่ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้าหรือไฟส่องอ่านแผนที่นะครับนี่ เปิดปิดได้ง่ายสบายๆพร้อมกับไฟส่องสว่างตรงกลางหรือไฟเก๋งนะครับ ก็ทั้งหมดยังเป็นหลอดสีส้มธรรมดาอยู่นะครับ กล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้เลยสบายๆนะครับ ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นเป็นแบบวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีเงินนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่มีช่องเสียบเอกสารมาให้ด้วย แต่ว่าฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นมีกระจกมาให้ด้วยนี่มีกระจกมาให้ด้วย คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจก และส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่เปิดกระจกส่องแต่งหน้าได้เลยสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับนี่เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ มันสะใจราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับนี่ หัวเกียร์ก็ออกแบบได้สวยงามมากๆ เป็นหุ้มหนังสีดำแถบตรงนี้เป็นแถบโครเมียม ฐานเกียร์เป็นแถบโครเมียม แล้วก็หนังหุ้มเกียร์ก็เดินด้ายด้วยสีเงิน แล้วก็แถบด้านนอกเป็นแถบสีเงินนะครับ ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับ ถ้าต้องการประหยัดเน้นใช้งานในเมืองก็กดปุ่ม Eco Mode ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการแรงสะใจแรงทะลุนรกแรงแซงทันใจได้ความแรงที่ต่อเนื่องก็กดปุ่ม Power Mode ได้นะครับ แต่ว่าขับขี่รถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เบรกมือยังคงเป็นเบรกมือแบบแมนนวลเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์รถกระบะนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำวางของเล็กน้อยพวกลูกอมไม้จิ้มฟันเหรียญ5 บาท 10 บาทอะไรก็ได้ หรือว่า ตัวยาอมกากี้พิงอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นกล่องสีเหลืองนะครับนี่ แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางเป็นแบบบุหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับ มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยนะครับนี่ เก็บของตรงนี้ได้เลยสบายๆนะครับ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับนี่แล้วก็อันนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ควบคุมสูงต่ำแบบออโต้เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับนี่เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายเหมือนกันนะครับนี่เวลาเดินทางไกลๆนั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัว หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับมีห้องโดยสารกว้างเบาะนั่งก็นั่งสบายดีเหมือนกันนะครับ นั่งแล้วสนุกสนานดีนะนั่งสบายจนไม่อยากลุกไปไหนเลยนะครับเบาะนั่งเขานั่งสบายดี นั่งแล้วสนุกดีนะครับแผงเข้าประตูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเบาะนั่งในรุ่นนี้ไม่ใช่สิเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลย เป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำนะครับ แต่ว่าเดินด้ายสีเงิน เฉพาะตรงขอบตรงนี้เท่านั้นนะครับ แต่ก็สามารถปรับพับแยกอิสระได้ถึง 60 ถึง 40 นะครับ อันนี้ปรับขึ้นแบบ 40 นะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น 60 นะครับ ตรงพื้นก็มีช่องเก็บของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆ ให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ แล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางที่พักแขนตรงกลางก็พักแขนได้ง่ายสบายๆ เป็นบุหนังสีดำพร้อมที่วางแก้วน้ำ2แก้วนะครับ มือจับขึ้นรถก็ขึ้นรถได้ง่ายสบายๆเลยนะครับนี่การนั่งก็นั่งดีเหมือนกันนะสำหรับเบาะนั่งของรีโวนะครับ แต่การเอนนั้นก็ระดับกลางๆนะครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับนี่นั่งสบายมากๆเลย เบาะนั่งก็ดีนะครับมีคุณภาพฟองน้ำดีมากๆเลยหุ้มหนังสีดำถือว่าดูสวยดีนะครับนี่แต่ว่ายังไม่มีแอร์หลังแต่อย่างใดเพราะเป็นรุ่น Mid นะครับนี่ต้องไปรุ่น High Rocco แล้วก็ GR Sport 4x4 ถึงจะได้แอร์หลังนะครับ อันนี้กระเป๋าใส่ซองเอกสาร หนังสือต่างๆ ก็มีทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็เบาะผู้ขับขี่แล้วก็มีแถมตรงนี้ ที่แขวนของหรือที่แขวนถุงกับข้าวรับน้ำหนักที่ 4 กิโลกรัมนะครับนี่ อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อหรือจะเป็นแขวนสูทก็ได้ เพื่อทำงานประชุมด่วนนะเนี้ยนะครับนี่ ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าหรูหราใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ออปชั่นก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับนี่ สุดยอดไปเลยเอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตร ขนาด 2,400 ซีซี รหัส 2GD FTV High VN Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า 110 กิโลวัตต์ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ต่อ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบ iArt ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ ก็เทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมันแบบ iArt นะครับควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคู่แต่ละหัวฉีดอย่างอิสระและแม่นยำทำงานร่วมกับปั๊มคอมมอนเรลแรงดันสูงถึง 250 เมกะปาสคาลนะครับ ช่วยให้การฉีดน้ำมันนั้นละเอียดยิ่งขึ้นเผาไหม้หมดจดคุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ VN Turbo Intercooler ขนาดใหญ่นะครับทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับ ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงทนทานบำรุงรักษาง่ายแกร่งขึ้นในทุกมิติค่าบำรุงรักษาต่ำแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยรับประกัน3ปีหรือ100,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้า ทุกๆ6เดือนหรือประมาณหมื่นกว่ากิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนเพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับก็เครื่องยนต์ GD Super Power ใน Toyota Hilux Revo นั้นยังเป็น Euro 4 อยู่นะครับยังไม่ได้เป็น Euro 5 แต่อย่างใด Euro 5 นั้นต้องรอ ติดตามความเคลื่อนไหวอีกครั้งว่าเขาจะเริ่มจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับจะปรับเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ โอเคและนี่ก็คือเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตรขนาด 2,400 ซีซีนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Revo D PreRunner Double Cab 4 ประตู 2x4 ขับ 2 ยกสูง 2.4 มิตรเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสีเทา ราคา 906,000 บาทนะครับก็ตามที่ขึ้นอยู่บน โจหัวนะครับก็เราได้ระบุราคาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามน่าใช้เหมือนกันนะครับนี่ดูคุ้มค่าดีเกรดกลางแบบนี้ใครๆก็อยากได้เลยทีเดียวนะครับนี่ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่ยังวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคัน หรือสนใจรถ Toyota สักคัน ทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross หรือว่า Camry หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053-998-555 ตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลย จะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้เลยนะครับ มีรถทดลองขับให้ด้วยมีรถให้ชมกันหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ อยู่บนชั้นหนึ่งอยู่ตรงชั้นหนึ่งบนชั้น 2 แล้วก็บนชั้น 3 ก็มีรถโตโยต้าหลายรุ่นให้ได้ชมกันนะครับ ก็มาที่นี่กันได้เลยกับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับทางนี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกท่าน โชคดีปีมังกรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ